เราจะใส่น้ำในกระมังเล็กแล้วก็ปิดตรงปากหม้อแบบนี้เลยนะคะ พอครบเวลาเราก็จะเปลี่ยนน้ำแล้วก็ตั้งเวลา 10 นาทีอีกรอบค่ะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำเนื้อลายใต้น้ำวัตถุดิบและวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะ ก็จะมีเนื้อลายค่ะ แล้วก็หอมแดงกระเทียม เม็ดผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ข่าตะไคร้รากผักชี แล้วก็ต้นผักชีค่ะ ผิวมะกรูด แล้วก็ใบมะกรูด ตามด้วยพริกสดและพริกแห้งค่ะ เราจะหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ สังเกตที่เวลาหั่นเราจะเห็นลายของเนื้อค่ะ เสร็จแล้วเรามาซอยใบมะกรูดให้เล็กลงค่ะ เพื่อง่ายต่อการตำแล้วก็เอาไว้ใส่โรยหน้าค่ะ เรามาตำพริกแกงกันค่ะ ใส่รากผักชีข่าตะไคร้ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็พริกสด ความเผ็ดเลือกตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเม็ดผักชีค่ะ แล้วก็หอมแดงกระเทียม แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็ตำต่อไปอีกสักนิดนึง เมื่อตำเสร็จแล้วใส่น้ำลงไปสักนิดนึงค่ะ เป็นน้ำล้างครกค่ะ จากนั้นตักเครื่องพริกแกงใส่หม้อเลยค่ะ ใส่ในหม้อหุงข้าวเสียบปลั๊กไฟแล้วก็กดที่ปุ่มหม้อหุงข้าวได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปปรุงรสด้วยผงนัว น้ำปลา น้ำปลาร้า จากนั้นเราจะนำน้ำใส่กระมังวางไว้บนหม้อหุงข้าวนะคะ ตั้งเวลาไว้ 10 นาทีค่ะ พอครบเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็ตั้งเวลาอีก 10 นาทีเช่นกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ 3 ครั้งนะคะ พอครบ 10 นาทีแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำค่ะ พอครบ 3 ครั้งแล้วนะคะ เราจะยกกระมังออกเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ผักที่เหลือลงไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากที่จะให้เนื้อนุ่มแล้วก็เปื่อยกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มหรือว่าทำแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆค่ะ จนกว่าที่เราจะพอใจค่ะสำหรับใครที่เคยลองไก่ใต้น้ำมาแล้ว ลองดูเนื้อลายใต้น้ำบ้างนะคะ อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการทำก็ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ